น้องโกครับพี่สั่งของไว้พี่ว่าจะไปเอาของน้องโกจะไปกับพี่ไหมครับ
ไปครับเอารถคันไหนไปดี
พี่ว่าจะเอาคันนี้ไปครับ
คันนี้ยังใช้แบตยังไม่เต็มเลยพี่แอม
อืมนั่นไงครับน้องโกเอาคันนั้นไป
โอเคครับ ไปเลยพี่แอมไปเลยครับ
A few moments later.
นี่นี่ตามมาตามมา มาเลย เฮ้ยถึงนาทีอย่างร้อนเลย
ใช่ร้อนมากเลย
แกะตรงนี้แหละพี่แอม
โอเคครับ
แกะกันเลย
นี่ของพี่แอมเป็นรถเฮียบนี่เลย
ของน้องโก๊ะเป็นรถเก็บขยะ
ใช่เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องกันครับ
ได้เลยครับ
Okay.
นี่มาดูกันทุกค
นี่มาดูกันทุกคนของพี่แอมก็จะเป็นรถเฮียบนะคะ
น
นี่เลย เครนก็สามารถยกขึ้นยกลงได้นะดำก็ยกได้นี่ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นขาค้ำยันนี่เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเสียงด้วยนี่ตรงนี้
มาดูของน้องโกะบ้างของน้องโกะก็จะมีแถมเขาแถมถังขยะมาให้นี่ วิธีการเล่นก็ต้องเปิดฝาถังขยะแล้วก็เปิดตัวนี้แล้วก็เอาขึ้นไป นี่ นี่เทได้ด้วยกระบอกไฮดรอลิกใหญ่มากเลย แล้วก็เปิดกระบะได้ด้วยนี่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเราไปเล่นกันครับน้องโก๊ะ
ได้เลยครับ
ไป
เฮ้ยมีขยะเก็บขยะก่อนดีกว่า
Okay.
โหใครทิ้งขยะเนี่ย
โอเคเรียบร้อยแล้วไปได้
โอเคเสร็จงานแล้วไปได้
โอ้ยรถชนกัน โอ้ไม่นะรถพังหมดเลย
เฮ้ยกู้ภัยกันพี่แอม
โอเคครับ
เอาคนขับไปโรงพยาบาลก่อนพี่แอม
โอเคครับ
Let's go กูสร้างรถกัน
โอเค
Okay. Okay.
ไป
โอเคเรามาประกอบกันเลยครับน้องโก๊ะ
ได้เลยจะประกอบได้ไหมพี่แอม
ต้องได้สิมาลุยเลย
ได้เลยครับ มาใส่น็อตลงไปเลย นี่น้องโก้ประกอบรถเสร็จแล้วนะพี่แอมเดี๋ยวน้องโก้จะทำตัวรถแล้ว
ของพี่ก็ประกอบเสร็จแล้วเหมือนกัน
นี่น้องโก้ถึงหัวแล้วนะพี่แอม
พี่ก็กำลังเสร็จครับน้องโก้
น็อต ใส่เข้าไป แล้วก็ขัน
ของพี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะน้องโก้
ของน้องโก้ยังไม่เสร็จเลยครับ โอ้โห ของน้องโก๊ะชิ้นส่วนเยอะมากเลยพี่แอม
ของพี่ใส่หัวก็เสร็จแล้วนะน้องโก๊ะ
เหรอครับ ของน้องโก๊ะยังเหลืออีกเยอะเลย
อ๋อ
นี่ใส่ถังน้ำมัน นี่ของน้องโก๊ะจะเสร็จแล้วนะ
ของพี่เสร็จแล้วครับน้องโก๊ะ
อ้าวทำไมของพี่แอมเสร็จเร็วจัง
ก็ของพี่มีชิ้นส่วนนิดเดียว
อ๋อ
ของโก๊ะมีเยอะแยะเลย
นี่น้องโก๊ะทำเสร็จแล้ว อ้าวทำไมน็อตเหลือตัวหนึ่งล่ะ สงสัยฝรั่งทำเกิน
โก๊ะลืมใส่ตรงไหนหรือเปล่า
ก็ก็ใส่ครบแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เก็บไว้ก่อน
ใช่เป็นยังไงบ้างคะน้องโก๊ะประกอบรถ DIY สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
ใช่ได้ฝึกสมาธิด้วย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย